ลำดับนี้ต็หนหลายได้สมาทานแล้วต่อนนี้ไปก็ยะขอ,อนำามาปณิกะปฏิบัติมาแนะนำท่านต่อไปแต่ความจริงการปฏิบัติและกรรมฐา,านนี่เป็นพื้นฐานใหญ่ <c oughs> นี่เราเรียนกันมาหลายจบไม่ใช่จบเดียว ผมหวังว่าถ้าว่าท่านหลายใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจเจรณาคำแนะนำก็คงจะมีผลถ้ามีคิดว่ามีผลน้อยก็น่าสลดใจ <c oughs> ถ้าเราสนใจกันจริงๆโดยเฉพาะอ,อย่างนี้พรากรรมฐานสี่สิบก็ดี มหาปฏิปัานนั้นสวยกว็ดีทต่สองรายการนี้ที่พระทั้งหลายท่านปฏิบัติมนุมักมรุลผลนี่ท่านเรียนกันไม่จบท <c oughs> ่านเรียนกันเฉพาะอย่างใดอย่างหนึง่งเท่านั้นแต่ละว่าสมนักของเราเฉพาะกรรมฐา,านสี่สิบผมจำได้ว่าสอนมาสามจบแล้ว และมหาปฏิปทาในาสูตรก็หลายรอบนี่ว่าก็เป็นรอบๆดรือว,ว่าบางทียิ่มากรอบจิตก็ยังเืออันนี้ผมก็ทราบไม่ได้แต่ว,ว่าถ้าจะพูดกันไปอารมณ์ใจพระที่มีความมั่นคงนี่มีอยู่มากแล้วก็มันดาพัทธบริษัทที่มีความมั่นคงก็มีเยอะ ื่อน,นั้นว่าเรื่องการประพฤติปฏิบัติเป็นเรื่องของท่านการแนะนำเป็นเรื่องของผมพไม่ได้เจ้ากล่าวว่าขาตาโรททาททาททาตถาขตาตาถาคตเป็น,นเพียงผู้บอกเมื่อบอกไปแล้วท่านจะปฏิบัติได้หรือไม่ได้นั้นเป็นเรื่องของท่านเอง และวุทธเดเจ้าก็ไม่ทรงยืนยันว่าพระองค์จะสร้างใครให้เป็นพระโสดาสิทาทานาคารหันได้ <c oughs> แต่ความจริงคุณธรรมนี่ทำไม่เป็นพระเียเจ้าก็เป็นของไม่ยากเราก็สอนกันแล้วเราก็สอนกันอีกแนะนำแล้วแนะนำอีกฟังก็อยู่ทุกวัน แล้วก็หวังว่าท่านหลายมาทางแล้วก็คงจะจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้วันนี้ก็มาแนะนำกันในเรืร่องบกินาก,กะเล็กๆน้อยๆตามเวลาที่เพิ่งมีเมื่อได้พูดกันมาถึงเรื่องของพโมกกาลาและเาสาริบุตรผมก็เอาธรรมะที่พโมกกาลาและเาสาริบุตรฟังมาแล้วมาคุยกับท่านในวันนี้ พระสารีบุตรคนดีพระโมกข์กันลายคนดีฟังทำโดยย่อว่าทำเราใดมีเหตุเป็นดงเกิดพระตถทายคตตรัสเหตุแต่งทำเหล่านั้นและเหตุแต่งความดับแห่งทำเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ <c oughs> ความจริง ธรรมะข้อนี้เป็นอริยสัจที่พระพุทธเจ้ากล่าววา่าทำเราใดมีเหตุเป็นดงเกิดเราก็มานั่งดูอริยสัจอริยสัจที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าทุกสมุทัยนิโรธมักคำว่าทุกแปลว่าทนได้ยาก ไม่เกิดมาแล้วทุกข์ไม่เกิดมาจากอะไรเกิดมาจากเรามีขันห้าถ้า <c oughs> คนนี้เขาไม่มีขันห้าแต่ต้องระวังให้ดีนะครับ <c oughs> คนผู้ที่ไม่มีขันห้าแต่กลายเป็นสัตว์นาบายภูมิเออเป็นสัตว์นารกเป็นเป,นปรตแปลสุรกายนี่ก็ไม่เป็นเรื่องเหมือนกัน ต้องไม่มีคันห้าอย่างฉลาดการไม่มีคันห้าอย่างโง่ใช้ไม่ได้ถ้าเราจะไม่มีคันห้าก็ต้องไม่มีคันห้าอย่างคนฉลาด <c oughs> เมื่อท่านฟังแล้วอาจจะสงสัยว่าสับอย่างนี้ไม่เคยมีใครเคพูดที่ไหน ผมก็จะบอกว่าเขาพูดกันแต่ว่าพูดกันเป็นภาษาบาลีนี่ผมพูดแบบภาษาไทยการที่มีไม่มีคันห้าแบบโง่ก็ได้แก่คนที่ไม่มีคันห้าดโดยน้าเขออาอกุศลอกุศลนี่แปลว่าไม่ใชหลายก็คือโง่ไม่หมายความว่าตายไปแล้วขันห้าไม่มี แต่ถ้าว่าอารมณ์ใจของเราน้อมนำจับอยู่ในได้ของอกุศลเป็นสำคัญเถ้ออาอกุศลเป็นใหญ่ทำความชั่วทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักรถไม่เคารพในจารณะสิทห้าประการนี่เป็นอกุศล จรณะทั้งสิบห้าระการจย่าถามว่าข้อไหนผมขอยกยอดโอหมดทุกข้อถ้ามไม่เคารพเป็นจจรณะที่ห้าสิบห้าข้อใดข้อหนึ่งก็ตามถือว่าปีจิตเป็นอกุศลทั้งหมดถ้าจะมาถามว่าปรับกันหนักเกินไปผมก็ต้องตอบว่าไม่หนักเพราะว่าจารณะสิบห้าข้อใดข้อหนึ่งถ้าเราบกกร้อง นั่นหมายถึงว่าเราไม่พ้นอวายภูมิเป็นนั้นว่าคนที่ฉลาดเขาก็ต้องเคารพในจรณะสิบห้าและปฏิบัติให้ครบถ้วนถ้าไอ้คนโง่ก็ไม่เคารพในจริยธรรจรณะสิบห้าคือความประพฤติที่มันดีเนะี่ยไม่เคารพจรณะแปลว่าความประพฤติ เราต้องประพฤติในความดีให้ครบถ้วนจริงจัดว่าเป็นคนฉลาดนั้นมาสำหรับท่านที่มีชีวิตอยู่และไม่ยอมรับนักถือในจรณะสิบห้าไม่ประพฤติข้อนทั้งสิทห้าข้อให้ครบถ้วนจัดเป็นคนโง่ถ้ามีเป็นอาทิตยสมาในใกายเพื่อตายไม่มีขันห้า อาทิสมานกายของท่านโบนั่นก็ต้องตกไปเป็นสภาพสัตว์ในรกเป็นเปรตแปลศุรกายแสนจะลำบากในคำว่าไม่มีขันห้าก็จะต้องเลือกเหมือนกันจะต้องเลือกประเภทไม่มีขันห้าประเภทที่เป็นกุศลคพือฉลาดได้แก่เทวดาพรมและละหันเข้านิพพานแล้ว สามอย่างนี้ที่ปลดขันห้าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขเพราะสายความฉลาดเป็นสำคัญตอนนี้แล้วก็หมุนเข้ามาถึงคำสอนก็องค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าที่พระสัชชีท่านบอกกับพระโมกขลกันลาละภาษารนบุตรว่าทำใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าทรงตรัสเหตุของทำนั้น แล้วความดับของธรรมนั้นพรจะพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วก็มานามั่งดูอริยสัตว์ที่กล่าวว่าเป็นทุกข์ทำไมเราจริงทุกข์ที่เราทุกข์ก็เพราะว่าเรามีขันห้าล้วก็ต้องสาวหาเหตุลงไปว่าขันห้านี่มันมีมาได้ยังไง <c oughs> ทำไมเราจะมีขันห้าถ้าเรารู้ว่าขันห้ามันเป็นทุกข์เราจะไม่มีขันห้าไม่ได้หรือก็ต้องหาเหตุที่มันมีขันห้าต่อไปว่าเหตุอันใดหนอที่เป็นปัจจัยให้เรามีขันห้าจึงมีความทุกข์ล่วงลงไปถึงต้นเหตุของมันเหตุที่มีขันห้าก็คือหนึ่งเรามีกิเลส มีจิตท,ที่มีอารมณ์ไม่ผ่องใสตัณหาเรามีความอยากมีความทะเยอทะยานในลาบยศสนสญสุขเป็นปกติอุปาทานความยึดมัน่นถือมัน่นว่าลาบยศสนสญสุขเป็นชนะที่พึ่งของเรามันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยเรากับมันไม่จากกัน อากูศุลกรรมเมื่อจิตคิดอย่างนั้นแล้วก็สร้างอารมณ์ยึดลาบยึดสนสน,นสุขต่อไปจัดว่าเป็นความไม่ฉลาด <c oughs> นี่เป็นอันว่าขันห้าที่เราจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยเหตุ4สี่ประการคือหนึ่งอารมณ์จิตที่เศร้าหมองได้กับกิเลสสองความอยากในโลกธรรมทั้งแปดประการที่พวกกล่าวมันสี เอาสี่ก็แล้วกันแปดนะั้นเป็นตัวต้องเป็นตัวผ่านให้เป็นทุกข์เรามาหลงอยู่ในสี่คือลาบยศสนเสริญสุขอุปาทานยึดมั่นถือมันน่นในลาบยศสนเสริญสุขว่าเป็นสชนะที่ถุกจะอยู่ด้วยกันกับเราตลอดการตลอดสมัยอกุศล คำว่ากุศลเพราะความไม่เฉลาดจริงเข้ามายึดมาในเหตุนั้นนี่แนละเพราะอาศัยเหตุทั้งสี่ประการนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็หมายถึงว่าโลกกระทำทำไปจจำโลกกันได้ลาบได้ยดได้เสรนเิญได้สุขที่เป็นการมคุณเมาเพราะเราไม่ละเหตุทั้งสี่ประการนี้เราจรึงต้องมีกันห้าคือต้องเกิด ถ้าเราจะต้องการความสุขเราก็ต้องหาทางตัดเหตุที่จะเกิดขันห้า <c oughs> ตัดเปนเสียเขาคนที่เขาไม่มีขันห้าในด้านฉลาดเนี่ยเขามีความสุขอย่างท่านนันหลายที่เป็นเทวดาคนดีเป็นพรหมคนดีหรือว่าพระอรหันต์ที่เขานิพพานแล้วก็ดีถ้ามีสภาพร่างกายเป็นทิพย เป็นเทวดาก็ตามเป็นพรหมก็ตามทุกที่มันจะเกิดกับกายคือความหิวไม่มี <c oughs> ความหนาวไม่มีร้อนไม่มีปวดเมื่อยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีความแก่ไม่มี แล้วก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามันเป็นทุกขที่มีร่างกายไม่มีก็กายพวกนั้นถ้าเป็นกายทิพย์มันไม่ใช่กายทุกขนี่เพียงแค่แต่ว่าท่านมีกายเป็นทิพย์เป็นเทวดาหรือพรมท่านก็มีความสุขแต่ว่าเป็นความสุขที่ยังไม่พ้นทุกข์ด้วยถ้าสิ้นบุญวัสนามรารมีก็ต้องเกิด ถ้าสุขจริงๆก็ต้องเป็นาราหัลข้านิพพาน <c oughs> นี่เรามานั่งดูกันตรงนี้รา่างกายมันเกิดมาจากกิเลสตัณหาปารทานอานกุศลกรรมฟังยากฟงากังกันไหมว่ารา่างกายมันจะมีขึ้นมาได้เพราะว่าเราติดอยู่ในราบติดอยูย่ในยศติดอยู่ในสันเซนติดอยู่ในสุข ลาบก็นังของกูนี่ของกูพ่อของกูแม่ของกูลูกของกูหลานของกูวของกูเมียของกูทรัพย์สินของกูอะไรอะไรมันก็ของกูหมดไม่เคยคิดเลยว่ากูจะตายเมื่อกูตายแล้วสิ่งที่ว่ามันเป็นของกูน่ะมันมีที่ไหนไม่มีอะไรเป็นของกูแล้ว คนที่ตายแบกลูกแบกหลานบอกสามีแบกปัญญาแบกบ้านแบกเรือนแบกทรัพย์แบกสินไปได้ไหม <c oughs> นี่ใช้ปัญญาคิดอย่างนี้ตัวอย่างมีถมไปเห็นแล้วก็จำจำไม่คำว่าของกูของกูแล้วมันไม่มีอะไรเป็นของกู แม้แต่ร่างกายที่เป็นสมบัติที่ใกล้ชิดที่สุดว่าเป็นของกูมันก็ไม่ไปด้วยเวลาตายส่วนที่มันจะไปก็คืออาทิตสมาในกายที่เราเรียกมาจิตเห็นแล้หรือยังว่าการติดในลาบติดอยู่ในลาบคำว่าลาบหมายถึงสิ่งที่ได้มาร่างกายเราได้มาจากการเกิด กินเลตันหาปาทานช่วยสร้างให้เราก็มายึดว่ามันเป็นของกูของกูของกูไม่ยอมคิดว่ามันจะตายไม่ยอมคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงพนไม่ยอมคิดว่ามันจะสลายตัวอารมณ์ติดพอมีร่างกายเป็นของกูเราทรัพย์สมบัติหลายก็ของกูตลอดไปตัวยึดตัวนี้แหละเป็นปัจจัยให้เราเกิดมาเป็นทุกข์ นี่ถ้าเราจะเปลื่องมันเสียเรื่องตัวเกิดตัวนี้ถ้าเราไม่เกิดจะต,ต้องไม่เกิดในแดนดีนะเราต้องมีสภาพกายใหม่ที่อยู่ในแดนดีคือไม่มีกันห้าแต่ในแดนที่เป็นสุขย่างเลวก็สวรรค์เลวขึ้นไปหน่อยก็พรหมขอโทษด,ดีขึ้นไปหน่อยก็พรหมดีที่สุดก็นิพพาน ตอนนี้เขาทำยังไงองค์สมเด็จพระสัมสม,มาสัมพุทธเจา้าทรงแนะนำว่าเราก็ต้องใช้สับว่าตัดตันหาให้สิ้นไปทำใดเกิดแต่เหตุพระพุทธเจ้าตัดเหตุของทำนั้นได้เหตุถึงความดับหาตัวดับเหตุเหตุที่ทำให้เราเกิดก็ได้แต่ตัณหา เราก็ใช้วิธีตัดตัณหาให้สลายตัวไปวิธีที่จะตัดตัณหาให้สลายตัวไปพระพุทธเจ้าทรงตัดว่ามักมักคปฏิบทามักนี่แปลว่าทางเดินเราเดินทางไหนตัดตัณหาคนตรงไหน เราก็มาเดินกันแบบง่ายๆอย่าเดินกันแบบยากได้ความจริงวิธีแบบเดินง,ง่ายๆนี่ผมพูดมาไม่รู้เท่าไรแล้วแต่ว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านหลายบ้างหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบแต่ว่าเห็นพระนี่เรียบร้อยมากแต่ว่าบางท่านก็ยังผันผลอยู่แสดงว่า ท่านที่มีความผันผลอยู่นี่คงจะไม่ใช่วิสัยที่ผมจะสงเคราะห์ท่านได้อาจจะต้องเป็นวิสัยของท่านผู้อื่นแต่สำหรับที่ท่านเรียบร้อยใจเรียบสนิทจะมีเยอะเพราะว่าพูดง่ายใสยง่ายเท่าไรท่านก็ไม่เข้าใจ เนี่ท่านอุมาสกุมาสิกาบางคนก็เหมือนกันพูดง่ายแสงง่ายก็ยังเท่าไรก็ตามไม่เข้าใจยังใช้อารมณ์ที่เป็นอกุศลเป็นปัจจัยของเอเวจีอยู่ก็ยังมีนี่ขอท่านหลายปรับปรุงใจกันเสียดีนะเพราะท่านนั้นหลายที่อยู่ที่นี่ถ้าพลาดจะไม่ไปไหนเอเวจีแน่นอน แบบอารมณ์หงุดหงิดแบบรุฉุนเฉียวอะไรพวกนี้ยอย่าให้มันมีขึ้นรู้ว่ามันเลวฟังกันทุกวันธรรมะแต่ไม่ซึมเข้าไปในใจตายแล้วมันก็ต้องไหลลงอเวจีมหานรกเราทำกันยังไงมักก็ปฏิปทาที่ง่ายๆก็สอนกันมาแล้ว อง์แห่งว่าโสดาบันมีอะไรบ้างทรงกันได้หรือเปล่าองห์าว่าโสดาบันคือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้าสองเคารพในพระธรรมสามเคารพในพระสงฆ์สี่มีศีลบริสุทธิ์แล้วห้ามีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ เท่านี้ทํากันได้แล้วหรือ,อยังถ้ายัางไปที่ไหนก็ไปเจอนรกที่นั่นเท่านี้ทําได้หรือไม่ได้ถ้าทําไม่ได้ก็สแสดงว่าหมดทุนทางแก้หมดทุนทางช่วย <c oughs> ผมจะไม่พูดอะไรให้มากจะบอกว่าตัดตัณหาด้วยอันนั้นตัดตัณหาด้วยนี้ผมไม่พูดธเราพูดกันตรงตรง พูดอ้อมไปอ้อมมาก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าเรามีปัญญาพอทจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าดีแล้วหรือยังเราใช้ปัญญาใก้ควรพระธรรมคำสั่งสอนพอ้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นของจริงแล้วหรือยังเรามีความเคารพในพระอริยสงฆ์จริงแล้วหรือยัง นั่งวัดใจของเราดูแล้วสิ่งของเราบริสุทธิ์จริงๆหรือเปล่านั่งวัดใจให้ดีนะไม่ต้องอมากเรถถาเท่านี้ทําได้แล้วหรือยังและอารมณ์ใจขเขานำท่านรักพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วหรือยังอย่าถือเหตุภายนอกเขา้ามาถือว่ากวนใจเรา เหตุภายนอกไปห้ามเขาไม่ได้คว <c oughs> าวความวุ่นในกิจการงานความตี่กิจที่เหตุที่ต้องแบกภาระต่างๆเป็นเรื่องของการเกิดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดางานมันเหนื่อยเท่าไหรเราต้องเข้าใจเรื่องของงานว่าเราเสื่อเกิดมาทำไม ถ้ารู้ว่างานมายุ่งแล้วก็เสือเกิดมาทําไมถ้าเรามป็นเสือเกิดมาแล้วนี่เราก็ต้องยุ่งแบบนี้เมื่อยุ่งแล้วก็นุ่งยุ่งใช้หนี้มันเพื่อไม่ยุ่งต่อไปทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันครบถ้วนอย่าให้มันอย่าทำจิตใจให้มันเข้าไป็นนปริสาทตัวเอง ถือว่าภาระหน้าที่มียังไงทำไปเพื่อความอยู่เป็นสุขเราชำระหนี้ส่วนที่เป็นอกุศลละการอดทนต่อความทุกข์นี่เป็นภาระจิตของเราเป็นนั้นว่าอันดับต้นความเป็นบรบโสนดาขับเสกิทาคาก็ได้แก่มีสาราณาคมพบท้วนมีศีลบริสุทธิ์จิตรักพนิพพาน ยากเกินไปไหมนี่แหละตัวระคนห้าแต่กันห้าแล้วถ้ารมทรงได้อย่างนี้ก็ใช้กายกตานุสติกาสุปกรรมฐานควบคุมกำลังใจว่าร่างกายของคนละสัตว์มันสกปรกร่างกายของคนละสัตว์แปรนิจังหาความเที่ยงไม่ได้ มีความเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปเป็นปกติเราจะมานั่งรักหลงไหลฝ่ฝันในร่างกายของคนสัตว์ว่ามันเป็นของสวยมันเป็นของสะอาดมันเป็นของดีไน่ายความโง่ในเรื่องอะไรตต่กำลังใจอารมณ์แห่งกามารมณ์ทิ้งไปเสียหมด เอาจิตเข้าไปยอมรับรับถือเรื่องความเป็นจริงว่าคนที่เขามีคู่ครองนะเขามีสุขแล้วมีทุกข์ในคู่ครองของคนแต่ละคนนะสะอาดและสงกรกใช้ปัญญาหาความจริงเพียงเท่านี้จิตมันก็ละได้คิดมันไว้ทุกวันคิดมันไว้ทุกวินาทีใครคนหาความจริง ว่าคนที่เรารักที่เราบูชาว่าสวยสดกดงาม,มสะอาดสุะกปรกผมไม่อธิบายเอาฟังกันมาไม่รู้เท่าไหรแล้วยังโยเยกันอยู่ก็เชิญลมนรกตามอธิยาศัยเน้อต่อไปก็มาถือความโกรธความพยาบาท ว่าการโกรธกันคิดการโกรธพยาบาทจองล้างจองผานคิดประทุษร้ายคนอื่นนั่นมันดีแค่ไหนมันเป็นสุขแล้วมันเป็นทุกข์ <c oughs> เราเป็นเพื่อนกับเขากับเราที่เป็นศัตรูกับเขาอย่างไหนมันดีกว่ากันเอาเหตุผลเท่านี้มาพอไม่ต้องอากันมากถ้าหากว่าเขาจะมาประกาศตนเป็นศัตรูกับเรา เราไม่อยากมีทุกข์เราก็เฉยเสียในเมื่อเราพูดดีกับเขาเขาไม่รับฟังเราก็เฉยเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราไม่สนใจกับวาทะที่ไม่เป็นที่ถูกใจของเราทำจิตได้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าวาทะที่สร้างศัตรูเป็นวาทะที่สร้างความทุกข์ ในเมื่อเขาอยากจะทุกข์เมื่อเขาอยากจะเลวก็ปล่อยเขาเลวไปแตู่้เดียวการโกรธการพยิบายการเป็นศัตรูซึ่งกันและกันมันเป็นทุกข์เป็นความร,าร้อนเรามาต้องการใช้ลมวางเฉยใช้สับะช่างมันใครจะดดาก็ช่างมันใครจะนินทาก็ช่างมัน ใครจะสรเสริก็ช่างมันไม่รับทั้งหมดตามจิตกำหนดว่าวาทาประเภทนี้เป็นวาทาเลวทั้งสองอย่างทั้งคำนินทาไดาส้สรรเสริญมันเลวหมดยกประโยชน์ให้แก,บก่บุคคลผู้นั้นเราไม่เอาเราเฉียเสียเป็นสังขารุเปกขายานถ้าทรงอารมณ์ดังสองรายการเบื้องหลังนี้ได้เานเรียกว่าพระอนาคามีนี่มันยากตอนนี้ บอกว่ายากก็บพราคิดมาซะทุกวันสิตั้งอารมณ์มาไว้ทุกวินาทีเท่านี้ประเดี๋ยวก็หมดมไม่ยากเป็นบากอะไรเมื่อเป็นอนาคามีแล้วก็เป็นของไม่ยากตอนนี้เลยอรหัตผลอรหัตผลนี่ก็เป็นของไม่ยากก็ตัดชั้นท่ากับราคะคือไม่สนใจกับร่างกายของเราด้วย ไม่สนใจร่างกายเขางบุคนอื่นด้วยไม่สนใจกัตถุธาตุในโลกทั้งหมดคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ชามันก็สลายตัวไม่มีอะไรดีสำหรับเราเราไม่ถือว่ามันเป็นชนะเป็นที่พึ่งของเราแล้ก็เราก็ไม่ถือว่าทะเขางบุคนอื่นไม่ถืออารมณ์เขางบุคนอื่นเราทำใจช่มชื่นอ,อย่างเดียวว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สินในโลกไม่ใช่เราไม่ใช่พเรามันเป็นของกิเลสตันหาุปาทานเมื่อพังมาไราพอใจเมื่อนั้นขึ้นชื่อว่าความเกิดมีขันห้าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสําหรับเราความเป็นเทวดาหรือพรหมจะไม่มีสําหรับเราสิ่งที่เราต้องการก็คือปณิพาน์นี่แค่นี้เท่านั้นแหละไม่เห็นมีอะไรยาก ถ้าพูดกันแบบง่ายๆแต่ความจริงพูดกันมาเยอะถ้าใชาอ้อารมณ์ให้มันทรงตัวแต่มันไม่ลำบากมันก็สาเหตุสม็จผลอะไรเวลาสาหรับที่จะแนะนำกันมันก็หมดแล้วได้คืนพูดต่อไปอีกมันก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เมื่อเวลาหมดก็ง้อจำเพียงตรงนี้ต่อที่นี้ไปขอทุกท่านแต่งกายให้ตรงำลำารงจิตให้มัน ทรงอยู่ในอิยาบทเั้่งสี่รายการจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้พิจารณาแระภาวนาไปตามอัิยาสายยิ่งกว่าท่านหลายจะเห็นว่าเวลานั้นสมควร